สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่มณฑาก็มารีวิวเสื้อลินินเกรดพรีเมียมเลยนะคะ ตัวนี้เป็นลินินเนื้ออย่างดีเลยค่ะ เป็นแขนบอลลูนนะคะ ไซส์ สี่สิบแปด ห้าสิบ ค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่ใส่ไซส์ สี่สิบแปด ห้าสิบ อยากใส่เสื้อลินินสวยๆทางนี้เลยนะคะ คือไซส์ใหญ่บางทีหาไซส์ลำบากนะคะ ทางนี้เลยค่ะ สี่แปด ห้าสิบ วันนี้เราเอาใจสาวอวบกันนะคะ มีกันหลากหลายสีมากๆเลยนะคะทุกคนค่ะ ตามรูป ตามรูปนะคะ ตามรูปที่พี่มณฑาขึ้นไว้นะคะ เอ่อ ถ้าลูกค้าไม่มั่นใจก็คือหยุดแล้วก็แคปหน้าจอนะคะ หยุดแล้วก็แคปหน้าจอแล้วก็ขยายดูได้เลยนะคะทุกคน มันขยายดูเนื้อผ้าได้เลยนะ ลายแต่ละลายสวยนะคะ น่ารักแขนบอลลูนตัวนี้เป็นทรงที่ขายดีค่ะ เพราะว่ามันปิดข้อศอก ปิดข้อศอกก็เอาเป็นว่าไซส์ สี่แปด กับ ห้าสิบ อ่า บางคนก็เจ้าเนื้อนะคะ ก็อาจจะมีเนื้อตรงข้อศอกอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะทำให้ไม่สวย หรือข้อศอก อืม เริ่มมีอายุข้อศอกก็จะเริ่มไม่สวยประมาณนี้นะคะ ก็แขนบอลลูนตอบโจทย์นะคะ แล้วก็ตามด้วยแขนสั้นค่ะ บางคนก็บอกว่าโอ้ย ฉันไม่ชอบแขนบอลลูน มันร้อน มันร้อน ก็แขนสั้นเลยค่ะ สี่แปด ห้าสิบ แขนสั้น เจ็ดเก้าศูนย์ นะคะ แขนบอลลูนก็ แปดเก้าศูนย์ คือมีสำหรับในคลิปนี้นะคะ มีรุ่นเดียวค่ะ ที่ เจ็ดเก้าศูนย์ คือแขนสั้นรุ่นนี้นะคะ มีกันทั้งหมด หก สีนะคะ ไซส์ สี่แปด แล้วก็ไซส์ ห้าสิบ ค่ะ ตามมาด้วยเชิ้ตค่ะ เชิ้ตนี่บอกเลยนะคะว่าสวยมาก สี่แปด ห้าสิบ สี่แปด ห้าสิบ แปดเก้าศูนย์ นะคะ สีสังเกตสองตัวนี้ อ่า สีไม่เหมือนกันนะคะ ไว้ใกล้ๆกันลองดูเฉยๆ เพราะว่าตะกี้ตัวหน้าจะเป็นสีแดง ตัวที่สองจะเป็นสีบานเย็นนะคะ แล้วก็เป็นลายกลมๆวนๆแบบนี้ ผ้าดีมากค่ะทุกคน ผ้าดีมากจริงๆ ถ้าแบบว่าชอบเสื้อเชิ้ตก็จัดได้เลยนะคะ เสื้อเชิ้ตแขนห้าส่วนนะคะ ปิดศอก อ้าว สำหรับตัวนี้ก็หวานดีมากเลย แล้วก็ลายริ้ววนๆเขียวๆเวียนหัวเนี่ยค่ะ <laughs> ใส่แล้วใครไม่กล้ามอง แล้วก็ม่วงนะคะทุกคนค่ะ ประมาณนี้นะคะ และตามด้วยรุ่นนี้ค่ะ เป็นงานปักนะคะ ลินินญี่ปุ่นเกรดพรีเมียมเลยนะคะ ตัวนี้สวยงามมากๆนะคะ แปดเก้าศูนย์ เหมือนกันนะคะทุกคนค่ะ ไซส์ สี่สิบแปด ค่ะ สำหรับตัวนี้นะคะ สี่สิบแปด อย่างเดียวนะคะ ตามที่นางแบบใส่นะคะ จริงๆคือไซส์ใหญ่นะคะเนี่ย นางแบบเขาใส่หลวมๆนะคะ เป็นแบบว่าเหมือนกับไหล่เลยๆนะคะ ออกมานะคะ ต่อออกมาแบบนี้นะคะ มีกันทั้งหมดหลายสีนะคะ รุ่นนี้ รุ่นนี้มีหลายสีอยู่ค่ะ อ่า วินทาขึ้นไว้ท้ายคลิปนะคะ ก็จะมีสีเหลืองเนี่ย มันเป็นลักษณะเสื้อที่แบบต่อวงแขนกว้างๆอะค่ะ เหมือนกับเสื้อปีกประมาณนั้นน่ะนะคะ สีก็มีสีเขียวมิ้นท์ สีดำ สีดำสวยค่ะทุกคน สีดำนี่ได้เลยนะ แล้วก็สีขาว สีขาวออฟไวท์นะคะ สี อันนี้เรียกสีอะไรอะ ชมพูปูน ชมพูปูนนะคะ แล้วก็อีกสีหนึ่งก็จะเป็นสีชมพูบานเย็นค่ะ เอาละค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมจนจบคลิป วันนี้เราเอาใจสาวอวบกันนะคะ สี่แปดห้าสิบค่ะ นานๆนะคะ จะมียาวๆแบบนี้สักทีนะคะ มารวมกันแล้วนะคะ ในตรงนี้นะคะ สนใจก็แวะมาทักทายนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ ที่สำคัญสั่นกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปจากช่องของเรานะคะ ติดต่อร้าน ไอ ดี ไลน์ ด้านบนค่ะ แล้วก็ทักมาแคปหน้าจอแล้วทักมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ในคลิปต่อๆไปจ้า บ๊ายบาย